อเล็กเล่าโมเมนต์ขอเจนนี่แต่งงานเผยความรู้สึกเต้ยร่วมยินดี หลังอเล็กเรลเดลทำเซอร์ไพรส์สวมแหวนเพชรเม็ดโตขอเจนนี่แฟนสาวนอกวงการแต่งงานเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ที่ผ่านมาขณะไปทริปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน โดยอเล็กเปิดใจว่าจริงๆ วางแผนมานานแล้ว แต่ไม่ได้บอกใครรู้กันแค่ภายในเพราะอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์ก่อนจะคุกเข่าขอแต่งงานก็ได้ไปคุยกับพ่อแม่ฝ่ายหญิงแล้วเรียบร้อยตนมากกว่าที่คิดไว้ตอนขอแต่งงานไม่อยากให้หวือหวาอะไรมากอยากให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดไม่ได้ตั้งกล้องถ่าย ไม่ได้อยากได้ภาพไม่ได้อยากได้อะไรเลยอยากให้เป็น memory แค่คนสองคน ซึ่งโมเมนต์ณตอนนั้นเป็นจังหวะระหว่างพายเรือไปดูพระอาทิตย์ขึ้น จึงตัดสินใจขอแต่งงานตอนยกแหวนขึ้นมาเขาถามว่ามันคืออะไรตนไม่ได้อยากใส่กล่องเพราะกลัวเขารู้แล้ว ตนก็ค่อยๆเปิดออกมาเขาก็เซอร์ไพรส์เพราะเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในทริปนี้เขาไม่รู้แน่นอนเพราะตนเช็คอยู่ ตลอดทั้งสองคนแอบมีเสียน้ำตาซึ้งอยู่เหมือนกัน ส่วนที่เต้ยจรินพรที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เต้ยทักมาขอโทษเพราะกลัวว่าการคอมเมนต์ของตน จะไปกระทบทำให้คนไปโฟกัสที่คอมเมนต์ของตนมากกว่าการขอ แต่งงานสำหรับตนมองว่ามันไม่มีอะไรเกินเลยถือเป็นมิตรภาพดีๆ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่แล้วฝั่งว่าที่เจ้าสาวก็ไม่ได้มาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว